สวัสดีครับ คลิปนี้ จะมาเก็บลูก ยางเหียงนะครับผม ลูกหรือว่าเมล็ดของยางเหียงนะครับ ภาษาอีสานนี่ เรียกว่า ต้นซาดนะครับผม ดูครับ ต้นนี้ ตรงมากเลยนะครับ อันนั้นก็อีกต้นหนึ่งครับ ยางเหียงหรือว่าต้นซาด เป็น ต้นไม้ที่ พยากรณ์ฝนได้เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าเวลาดอกหรือว่า ลูกเขาหล่นนี่ เราสามารถพยากรณ์หรือว่ารู้ได้นะครับว่าอีก กี่วันกี่วันฝนจะตกนะครับ นี่ครับลูกใหม่ๆเลยครับ ก็เก็บเอา ไปเพาะนะครับปีนี้ แถวนี้นี่ มีเยอะนะครับไอ้นี่ น่าจะเป็นฝนเมื่อสองสามวันที่แล้วนะครับมันหล่น อยู่นี่ที่อุบลนะครับ อำเภอบุญทลิก ดูครับโซนนี้จะมี ยางเหียงแล้วก็ ต้น เต็งต้นรังนะครับเยอะ แล้วก็จะมีกระบก แล้วก็ต้นมะค่าแต้นะครับ จะมีเยอะ เดี๋ยวผมไปดู เมล็ดที่มันหล่นแถวนี้ก่อน นี่ครับ เอาไปเพาะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดสักเท่าไหร่นะครับ ยางเหียงนี่เป็น พืช ต้นไม้ตระกูลยางนะครับตระกูลเดียวกันกับยางนาพยอม แล้วก็ตอง ตองตึงนะครับหรือว่าต้นคุง มีเยอะเลยครับ อันนี้นี่ถ้าเพาะได้แล้วนี่ไปปลูกใน ที่ลุ่มนะครับ หรือว่าปลูกใน ริมคันนาได้เลย เพราะว่าน้ำท่วมก็ไม่ตายครับ ดูครับต้นเขานี่จะอยู่ในที่นาเลย ปลูกไว้นี่ทนแล้งทนน้ำท่วมนะครับ เรื่องน้ำท่วมที่ลุ่มนี่ไม่ต้องห่วง ปลูกไว้ได้เลย ดูด้านในเขานะครับเนี่ย อันนี้น่าจะควายเหยียบแตกนะครับ ดู ลูกยางสดๆใหม่ๆนะครับ แบบนี้เนี่ยเพาะเกิดง่าย ไม่ได้ปล่อยไว้ข้ามปี สังเกตว่าตระกูลยางนี่จะมีปีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นรัง หรือว่าพยอมยางนายางกราด อย่างนี้ตระกูลยางหมดเลยนะครับ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆทำทีละนิดไป สำหรับ โคกหนองนาของเรา อันนี้ก็ได้ ยี่สิบสามสิบเมล็ดแล้วนะครับ เกิดสักครึ่งหนึ่งนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว ก็เอามาให้ชมกันนะครับสำหรับ ยางเหียงหรือว่าต้นซาดของเรานั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม Yhong Forlife ครับ สวัสดีครับ